Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
วันนี้เรื่องราวของเราเกี่ยวข้องกับต้นไม้ คุณลองนึกถึงโลกที่ปราศจากพวกมันดูซิว่าจะเป็นอย่างไร ชาวสกอตแลนด์เคยมีพวกมัน แต่กลับสูญเสียไปแล้ว อันที่จริงต้นไม้ทั่วโลกถูกโค่นด้วยอัตราที่น่าตกใจ แต่ต้นที่สูงที่สุดมีผู้คุ้มกันตัวน้อยอยู่เสมอ และต้นไม้บางต้นก็มีมดทั้งกองทัพ จากนั้นมีสัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ ซึ่งทั้งเร็วและดุร้าย แต่ก็ยังมีทั้งที่เชื่องช้าและช้ากว่ามาก บ้างยืนเป็นยามที่โดดเดี่ยว ขณะที่ตัวอื่นๆชุมนุมกันเป็นฝูงใหญ่ ใช่แล้ว เกือบทุกหนแห่งย่อมต้องมีต้นไม้ ทั้งใบกว้างมากกิ่งหรือปราศจากกิ่งเลย สถาปัตยกรรมของต้นไม้นั้นหลากหลายพอๆกับตำแหน่งที่เกิด พวกมันเอาชนะเกือบทุกที่อยู่ที่มี มันเฟื่องฟูในน้ำทะเลและในที่ที่แทบไม่มีน้ำเลย พวกมันอดทนต่อความร้อน ทะเลทราย และหิมะกับน้ำแข็งบนสันเขาสูง อันที่จริงมันเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดเท่าที่มนุษยชาติพึงรู้จัก นั่นก็คือไม้ เมื่อร่างแช่แข็งของมนุษย์ยุคหินอายุ ห้าพัน ปี ถูกพบสูงบนเทือกเขาแอลป์ในอิตาลี ซึ่งก็พบว่าเขาใช้ไม้ถึง สิบแปด ชนิด ใช้สนยิวเป็นคันธนู ใช้เฮเซลทำเป็นเป้หลัง ใช้สนแอชสำหรับเป็นด้ามมีด และใช้ใบเมเปิลห่อถ่านที่ใช้จุดไฟ ไม้นั้นทำจากสารประกอบคาร์บอน และคาร์บอนก็ไม่ได้มาจากดิน ต้นไม้ที่มีใบหลายรูปทรงเก็บมันมาจากอากาศ มันเป็นหนึ่งในปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ อะตอมของคาร์บอนสามารถถูกฉกฉวยจากสายลมแล้วนำเข้ามาผสมผสานรวมกับตัวพืช คาดกันว่าทุกๆ สองร้อย ปี คาร์บอนที่ไม่ได้ตรึงติดอยู่ในวัสดุมั่นคงเช่นเพชร จะเข้าสู่วัฏจักรของชีวิตผ่านกิจกรรมของพืช และนี่คือจุดเริ่มต้นของกระบวนการ ที่ด้านล่างของใบไม้มีสโตมาตาหลายพันปุ่ม มันเป็นช่องขนาดจิ๋วที่พืชใช้หายใจ คาร์บอนไดออกไซด์ถูกดูดเข้าผ่านสโตมาตา จากนั้นคาร์บอนจะถูกรวมเข้าไปในโครงสร้างของต้นไม้ และออกซิเจนถูกส่งคืนชั้นบรรยากาศ ประโยชน์ของต้นไม้ที่มีต่อเราไม่ได้จบลงเท่านั้น ทุกฤดูใบไม้ร่วงในบริเวณที่อากาศเย็น ใบไม้นับล้านตันร่วงลงสู่ดิน ที่นั่นใบไม้จะเน่าเปื่อยและสร้างแผ่นดินอันสมบูรณ์เพื่อให้เราได้ทำไร่ เป็นความจริงที่ต้องบอกว่าต้นไม้และใบไม้นั้นสร้างกระบวนการทางเคมีที่มีประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อ และมอบของขวัญล้ำค่าให้เราฟรีๆ และพวกมันยังเป็นเครื่องปรับอากาศของธรรมชาติอีกด้วย ภายในหนึ่งวันต้นไม้อาจเสียน้ำกว่า สี่ร้อย ลิตรจากใบ ผลของการสร้างความเย็นนี้เทียบได้กับเครื่องปรับอากาศ ห้า ตัวที่ทำงานตลอด ยี่สิบ ชั่วโมง อเมซอนเป็นป่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ หก ล้านตารางกิโลเมตร และมันสร้างตัวเองขึ้นใหม่โดยใช้กองทัพมด ดอกไม้ทำหน้าที่เป็นบัตรเชิญของต้นไม้ สีสันอันงดงามมีไว้เพื่อดึงดูดให้แมลงมาเยือน น้ำหวานเป็นผลตอบแทน และการแบกเอาเกสรจากไปคือราคาที่ผีเสื้อตัวนี้และแมลงอื่นๆ รวมถึงนกจ่ายโดยที่ไม่รู้ตัว เกสรนั้นเป็นสัมภาระทางอากาศของต้นไม้อื่นๆทั่วป่าอันกว้างใหญ่ ที่ซึ่งดอกไม้ที่สุกงอมก่อให้เกิดสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้น้ำหวาน นั่นก็คือผลไม้ แมลงและนกทำงานเสร็จแล้ว เมล็ดพันธุ์พร้อมเต็มที่ ตอนนี้ต้นไม้เพียงแค่ต้องการความช่วยเหลือในการส่งเมล็ดพันธุ์ให้แพร่พันธุ์ออกไปไกล ลิงสไปเดอร์ใช้ชีวิตทั้งชีวิตบนยอดไม้เพื่อกินผลไม้ ผลไม้นั้นมีเมล็ดพันธุ์ บางเมล็ดเปลือกชั้นนอกอ่อนนิ่ม และไหลผ่านร่างของลิง ร่วงลงสู่บนดิน แล้วงอกเงยไกลออกไปหลายกิโลเมตร นกทูแกนที่กลืนผลไม้ทั้งผล ให้บริการกระจายเมล็ดพันธุ์แบบเดียวกัน ต้นไม้จำเป็นต้องผลิตเมล็ดจำนวนมาก เพราะส่วนใหญ่ที่งอกเงยจะมีชีวิตที่แสนสั้น พวกมันจะถูกกินโดยสัตว์กินพืช เช่น กวางเรดบล็อกเก็ตตัวนี้ หากว่าเมล็ดงอกเงยเร็ว ก่อนที่กระรอกจะมากินทัน มันคงจะมีโอกาสดีกว่านี้ และนี่ก็คือเคล็ดลับที่ต้นออโมเซียทำ โดยอาศัยนกทรัมเป็ตเตอร์ นกจะกลืนเมล็ดแข็งๆ แล้วจากนั้นกระเพาะของมันจะบดแมลง ซึ่งเป็นอาหารของนกทรัมเป็ตเตอร์ ไม่กี่วันต่อมาเมล็ดพันธุ์จะถูกปล่อยออกมา มันนิ่มลงและพร้อมที่จะงอกเงย ต้นไม้ในป่านั้นยังมีผู้รับใช้ในน้ำอีกด้วย อเมซอนเป็นแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเมล็ดพันธุ์จำนวนมากจะไม่ตกลงบนแผ่นดินแห้ง แต่จะลงไปในน้ำ ผู้แบกรับเมล็ดพันธุ์หลายชนิดอาศัยอยู่ในนี้ เช่น แทมบาควิร่างใหญ่ ซึ่งหนักถึง สามสิบ กิโลกรัมตัวนี้ มันจะบดขยี้เมล็ดพันธุ์บางส่วน แต่เมล็ดอื่นๆจะไหลผ่านร่างปลา แล้วงอกเงยที่ริมฝั่งแม่น้ำ ซึ่งอยู่ไกลออกไปหลายกิโลเมตร ต้นไม้ยังมีการจ้างงานคนสวนอีกด้วย อาคุชิตัวนี้ไม่เพียงกินเมล็ดพันธุ์ แต่ยังกักตุนโดยฝังไว้ใต้กองใบไม้ แต่มันมักจะลืมว่าซ่อนไว้ตรงไหน และก่อนจะจำได้เมล็ดพันธุ์ก็งอกเงยไปแล้ว แต่สัตว์ที่มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าในการขยายพันธุ์ให้กับต้นไม้ก็คือด้วงมูลสัตว์ เพราะมันจะหว่านเมล็ดพร้อมด้วยมูลเล็กน้อยที่ติดมาด้วย เพราะสนใจกลิ่นจากมูลของลิงสไปเดอร์ ด้วงจะกลิ้งมูลก้อนกลมโดยไม่ตระหนักว่าในนั้นมีเมล็ดออโมเซียอยู่ภายใน จากนั้นมันจะดึงก้อนมูลนั้นลงไปยังโพรงใต้ดิน ทำให้กลายเป็นสถานอนุบาลชั้นเยี่ยมสำหรับยักษ์ในอนาคต ตอนนี้เกิดการแข่งขันขึ้น และต้นอ่อนที่รอดอาจจะเป็นหนึ่งในพันซึ่งงอกเงยท่ามกลางแสงสลัวในอเมซอน ในที่สุดหลายสิบปีให้หลัง มันจึงค่อยชูตัวเองขึ้นรับแสงแดดจากเบื้องบน แต่เราจะมุ่งหน้าไปสู่ดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือของแปซิฟิก ที่ซึ่งป่าอันเก่าแก่เติบโตอยู่ริมชายฝั่ง ในโลกแห่งต้นไม้ นี่คือดินแดนของยักษ์ เรดวูด มักจะสูงกว่า เก้าสิบ เมตร มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงที่สุด หลังจาก ห้าร้อย ปีพวกมันเพิ่งจะโตเต็มที่ บางต้นจะอยู่ต่อไปอีกพันปีหรือนานกว่านั้น มนุษย์หลายต่อหลายรุ่นจะผ่านเข้ามา แต่พวกมันยังคงอยู่ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้อยู่ได้นานเช่นนี้ เพราะแรงต้านอันเหลือเชื่อต่อไฟ เปลือกไม้นั้นหนา หนึ่งส่วนสาม เมตร และไฟก็มักจะเผาไม่เข้า แม้ว่าจะมั่นคงสักเพียงใด แต่ระบบนิเวศที่พวกมันค้ำจุนนั้นกลับเปราะบาง เมื่อป่าล่ม ประชากรที่อ่อนเยาว์กว่าเริ่มมีความเสี่ยง หนึ่งในนั้น ซึ่งในตอนนี้มีสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างเป็นทางการก็คือ นกเขาลายจุด ยอดไม้อันสูงชันในป่าเป็นที่ช่วยกำบังนกเขาจากนักล่าทางอากาศ ขณะที่พื้นที่โล่งเบื้องล่างนั้นเหมาะกับการหากิน นกเขาทำรังในป่าเรดวูดส่วนเก่าแก่ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่รอดจากความต้องการบนแผ่นดินของเราไปได้ ภายใต้กฎหมายโฮมสเตดยุคแรก นักบุกเบิกสามารถซื้อผืนป่าหนึ่งเอเคอร์ได้ด้วยเงินเพียงเหรียญเดียว และล่วงเข้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด สองในสามของป่าเรดวูดบริสุทธิ์ถูกตัดทิ้ง มันเป็นหายนะสำหรับนกเขาลายจุด ทางหนึ่งที่จะหานกเขาคือการเลียนเสียงของพวกมัน เพื่อให้มีเสียงตอบรับโลเวลดิลเลอร์ นักชีววิทยารู้ว่าควรทำที่ไหนและทำอย่างไร เขากำลังตรวจสอบประชากรนกเขาที่เขตตัดไม้สูงแห่งนี้ เพื่อหาจำนวนอย่างแม่นยำ นกเขาทุกตัวจะต้องถูกติดป้ายและนับจำนวน และในการจับเขามีบ่วงนกเขายึดติดกับเสาที่ต่อยาว
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
นกเขากลับไม่ค่อยสนใจและถูกจับได้อย่างง่ายดาย เจ้าตัวนี้ถูกดึงเข้ามาข้างในเพื่อให้มันอยู่ในบ่วงน้อยที่สุด และมันไม่ได้ถูกทำร้ายใดๆเลย เพื่อให้เขาจดจำและบันทึกความคืบหน้าของนกเขาตัวนี้ในอีกหลายปีข้างหน้า โดยไม่ต้องจับมันอีกครั้งหนึ่ง โลเวลจึงผูกวงแหวนที่ขาให้มัน เมื่อถูกจับนกจะค่อนข้างนิ่งและยอมด้วย ดี
The other thing I do is check for the brood patch.
และที่นี่โลเวลตรวจหาหย่อมบริเวณผิวหนังที่ไร้ขน ซึ่งมีเส้นเลือดใหญ่ที่นกเขาใช้ในการกกไข่ เจ้าตัวนี้ยังไม่มี แสดงให้เห็นว่ามันยังไม่เคยทำรังมาก่อน
Mm, she's not nesting.
จากนั้นเขาจึงปล่อยมันไป นักบุกเบิกในศตวรรษก่อนตัดต้นไม้เพื่อทำไร่ คนตัดซุงยุคใหม่ตัดต้นไม้เพื่อขายไม้ บริษัททำไม้ซุงยุคใหม่ใช้เทคนิคล่าสุด แต่แม้ว่าแบบเดิมจะใช้เวลานาน ห้า วันตัดเรดวูดต้นใหญ่ พวกเขาก็ยังสามารถโค่นป่าจนโล่งเตียนได้ และกำจัดสัตว์ที่อาศัยอยู่ในนั้นไปจนหมด มันเรียกว่าการถางป่า แต่ในตอนนี้เพราะสัตว์เช่นนกเขาลายจุด บริษัทไม้ซุงจึงต้องจ้างนักชีววิทยาเช่นโลเวลดิเลอร์ และยังต้องโค่นต้นไม้เป็นรูปแบบโมเสกเพื่อหลบเลี่ยงแหล่งทำรังของมัน มีการตัดไม้เป็นหย่อมๆช่วยให้มีพื้นที่โล่งที่มีประโยชน์สำหรับนกเขาเวลาออกหากิน เมื่อเรดวูดถูกทิ้งไว้บนพื้นดิน มันไม่ได้ตายไปง่ายๆ แต่มันจะสร้างรากใหม่ที่เรียกว่าตัวดูดรอบฐาน และหลังจาก สามสิบ ปี มันจะกลับเติบใหญ่ให้นกเขาทำรังอีกครั้งหนึ่ง เมื่อชีวิตนกได้รับการปกป้อง นักดูนกจะมาชุมนุมกัน ต้นไม้ที่สูง หก เมตรยังคงงอกเงย และทั้งหมดนั้นเป็นเพราะนกเขาลายจุดตัวเล็กๆ ที่มีดวงตาสีดำขลับ ต้นไม้นั้นเป็นบ้านของสัตว์หลายชนิด แต่บางชนิดใช้เวลาบนกิ่งไม้มากกว่าตัวอื่น ถ้าหากว่ามองหาการเคลื่อนไหวเพื่อตามหาสัตว์ที่ลึกลับนี้ คุณจะต้องอดทนสูงและต้องดูใกล้มากๆ เจ้าสัตว์ที่น่าฉงนตัวนี้คือสล็อตสามนิ้ว มันเป็นญาติสนิทของตัวกินมดที่เรียบง่ายและอามาดิโล แต่มันใช้ชีวิตส่วนใหญ่บนต้นไม้ โดยไม่ค่อยออกไปหากินบนพื้นป่า มันแบ่งปันป่าในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ร่วมกับสัตว์อีกมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือซันตาเรมมาโมเซตซึ่งทำกิจกรรมอันวุ่นวาย อัตราการย่อยสลายของสลอธนั้นเร็วเพียงครึ่งเดียวของสัตว์บกขนาดเท่ากัน ลิงมาโมเซตเป็นเหมือนเด็ก hyperactive แต่พวกมันสามารถแบ่งต้นไม้ร่วมกันได้เป็นอย่างดี ขณะที่สลอธนั้นเป็นสัตว์ที่โดดเดี่ยว มาโมเซตกลับอยู่รวมกันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ พวกมันกินใบไม้และผลไม้ แม้ว่ามาโมเซตจะเสริมอาหารด้วยแมลงที่อุดมไปด้วยโปรตีน เป็นสัตว์ที่ตื่นตัว คอยระแวดระวังอยู่เสมอ ทำให้พวกมันใช้พลังงานได้ทันที อาหารของสลอธนั้นจะอยู่ในท้องไปอีกนานถึงหนึ่งสัปดาห์ และอาจใช้เวลาถึงหนึ่งเดือนให้อาหารไหลผ่านระบบทั้งหมดของมันออกไปจากร่างกาย เมื่อฝนตกป่าจะมีน้ำท่วมขัง จากนั้นฝนที่พลั่งพลูลงมาจะเปลี่ยนป่าแห่งนี้ให้กลายเป็นเกาะในแผ่นดิน ปัญหาในตอนนี้ก็คือจะข้ามไปตามเกาะได้อย่างไร บนบกนั้นสลอธเคลื่อนไหวช้าราวกับหอยทาก แต่ในน้ำพวกมันว่ายน้ำได้ดีทีเดียว สลอธตัวนี้มีลูกน้อยเกาะอยู่บนหลัง และมันจะห้อยอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะอายุห้าสัปดาห์ ต้นไม้และสลอธนั้นเป็นสองสิ่งที่แทบไม่เคลื่อนไหวเลย แต่อย่างแรกคุณพบมันเกือบทุกแห่ง ขณะที่อย่างที่สองมันแทบไม่ขยับ แต่กลับเป็นสัตว์ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ การเคลื่อนไหวไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด ป่าสุดท้ายของเราได้ชื่อมาจากชาวโรมันชื่อคาลิโดเนีย ป่าอันสูงชันที่ซึ่งชาวสกอตป่าอาศัยอยู่ ชาวสกอตเองก็ยังอยู่ที่นี่ โชคร้ายที่ป่าใกล้หมดไป ยกเว้นพวกนี้ที่อยู่ในเกลนแอฟริดทางตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ ป่าเหล่านี้ประกอบด้วยสนเบิร์ชและแอสเพน ผสมผสานด้วยหลิวจูนิเปอร์และเฮเซล และที่ยืนตระหง่านอย่างภาคภูมิก็คือสนสกอตอันงดงาม พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของป่าตอนเหนืออันยิ่งใหญ่ที่เคยทอดไกลปกคลุมไซบีเรียและสแกนดิเนเวีย นี่เป็นบริเวณที่ฝนตกชุก สภาพแวดล้อมอันสมบูรณ์คือเย็นและชื้น ห้อมล้อมด้วยหมอก และปูด้วยมอสและไลเคน ครั้งหนึ่งที่นี่เคยมีผืนป่ากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านเฮกตาร์ ป่าดึกดำบรรพ์อันกว้างใหญ่ที่ชาวโรมัน ซึ่งพิชิตได้เกือบทุกสิ่ง ตัดสินใจไม่ยุ่งเกี่ยว แต่ไม่ใช่ประชากรท้องถิ่น หลายร้อยปีที่ผ่านมา ป่าถูกตัดไปทำเชื้อเพลิง ไม้ซุง จนหดลงเรื่อยๆ วันนี้หลายส่วนของสกอตแลนด์เป็นเช่นนี้ คือไร้ต้นไม้บนหุบเขา หุบเขามีซากสัตว์ประปราย กวางแดงที่ถูกเลี้ยงไว้จำนวนมากเพื่อการล่า และเล็มหน่ออ่อนที่เพิ่งงอกขึ้นมา และป่าไม่มีหวังที่จะฟื้นคืน นี่คือภาพของที่ราบสูงอันงดงาม แต่อันที่จริงมันคือทะเลทรายที่เปียกชุ่ม ร้อยปีก่อน ภูเขาและเนินราบเหล่านี้คงปกคลุมด้วยแนวสนพื้นเมืองอันเขียวขจี แต่ความช่วยเหลือกำลังจะมาถึงแล้ว อาสาสมัครเหล่านี้มาจากมูลนิธิการกุศลสกอตที่เรียกว่า Tree for Life ซึ่งพร้อมสำหรับกิจกรรมต่างๆ กลยุทธ์คือการปลูกป่าแบบสามจังหวะ ก่อนอื่นล้อมรั้วกั้นกวางออกจากพื้นที่ที่พบหน่ออ่อนของต้นไม้ ขั้นตอนที่สองคือรวบรวมและกระจายเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ตามธรรมชาติ และสุดท้ายกำจัดต้นไม้ที่ไม่ใช่ต้นไม้ท้องถิ่นที่ถูกปลูกไว้เป็นพืชพาณิชย์ เช่นสนซิตกาที่น่าจะอยู่ในบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา สนสกอตกว่า สี่แสน ชนิด และเมล็ดพันธุ์ท้องถิ่นอื่นๆ ถูกนำมาปลูกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โดยอาสาสมัครนับร้อยจากหลายส่วนของโลก การถางป่าเริ่มในยุคนีโอลิธิก แต่สุดท้ายในตอนนี้แนวโน้มได้ถูกเปลี่ยนแปลง และป่าเก่าแก่อันยิ่งใหญ่ของสกอตแลนด์ได้เริ่มงอกเงยขึ้นอีกครั้งหนึ่ง การงอกเงย การเกิดใหม่อย่างน่ายินดี นั่นคือสิ่งที่เราอยากเห็น
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla dot com.